ระวังฆาตกรในความมืดนะเพื่อน โอ้โหเกมเหลี่ยมๆแบบนี้อีกแล้ว WASD แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อ control อ่าฮะ อ่าฮะ
Today we're going to learn how to play Murder in the Dark.
วันนี้พวก เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่น Murder in Darknet กัน
First, grab a deck of cards and remove all the kings,
อันดับแรกเลยอันดับแรกเลย กูยังไม่ได้นำตัวเลยเฮีย
jack, and then separating out one of each card.
โอเคเพื่อนครับ
Next, grab additional cards from the deck until the total number of cards matches the number of players.
โอเค ให้มัน พูดเสร็จก่อนนะครับผมเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันตอนนี้เลยไอสัตว์แม่งรีบชิบหายเลยไอ้เฮียนี่
Shuffle and give one card to each player. The person who gets the jack is the detective. The person who gets the king is the police officer. The person who gets the ace is the murderer. If you don't have one of these cards, you're a civilian.
Murderer
Try not to get murdered.
ไอเชี่ย
Once everyone knows their role, turn off the lights and start walking around.
แสดงว่าไ
If the murderer taps you, you are forced to sit down.
พ่มันแทนคนจริงๆเว้ย
Once someone finds you, they must shout murder in the dark, then you turn on the lights. Gather all the players that are still alive so the detective can interview everybody and figure out who the murderer is. If the detective guesses the right person, they win. But if the detective guesses wrong, the murderer, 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 the murderer.
Murder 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 โอ้โอ
Jessica? What are you doing down here? Please come back.
เจสสิก้า มึงมาทำอะไรในนี้ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ ผมWinKinRiceนะครับ ผมอยู่เกมที่มีชื่อว่า Murder in Dark หรือว่าฆาตกรในความมืดนั่นเองนะครับผมซึ่ง <laughs> ผ่านมา2 นาทีแล้วไอ้เหี้ยได้เพิ่งเปิดตัวเย็ดแค่เอาล่ะในเกมนี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเหมือนไพ่นะ แต่ผมเล่นไพ่ไม่เป็นผมพูดตรงๆ ผมเล่นไพ่ไม่เป็นผม ก็คือผมเกมนี้มันมี2ทางก็คือเราชนะกับเราแพ้ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย What happened อุ้ยภาพสวยใช่ว่าไง
Hello?
เป็นเกมที่หลอนว่ะไอ้เหี้ยยิ่งทางแบบนี้นะโผล่มาข้างๆนี่กูตายกูตาย แต่ไม่มีอะไรโผล่เว้ยขอไปดูหน่อยได้ไหมกากบาทที่อะไรอะจำแก้วโอ้ยยังเจสสิก้าเธอไปไหนเนี่ยแล้วเธอเป็นใครวะ โอ้ย กูกลัวมันโผล่แบบ มากเลยอ่ะ อย่า โอเค ชิบหายแล้ว เฮ้ย มันดูเงียบๆนะแต่บรรยากาศมัน ได้มากบรรยากาศเกมนี้มันได้มาก บรรยากาศและพื้นที่ แล้วก็ความมืดมันลงตัวกัน
Jessica.
เจสสิก้า แกไปแอบไหนเนี่ย ระวังฆาตกรในความมืดนะเพื่อน โอ้กูบอกไปมันก็ไม่รู้สินะ เพราะมึงอยู่ในวิดีโอที่ถูกถ่ายไปแล้ว เจสสิก้า ไอ้เหี้ยแม่งหลอนว่ะ เจสสิก้านั่นเสียงเตือนของเธอหรือเปล่าเจสสิก้า ฆาตกรในความมืดชิบหายแล้ว มา เอาตันแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยกูต้องกลับไป
Oh, why did she do this to me?
โอ้ โอ้มันหายไปไหน Holy shit Holy shit เชี่ยมันดูไม่ค่อยมี
Jessica, I'm sorry that we made fun of you, okay? Please just come back.
เอ้ย เจสสิก้า เอ้ยเจสสิก้าใช่ขอโทษนะที่ฉันทำแบบนั้นให้คุณน่ะกลับมาหาฉันเถอะ อะไรวะ อ๋อทางนี้ <laughs> หลอนหมดว่าทางมันเปลี่ยน มึงกูยังต้องลงมาอีกชั้นหนึ่งเหรอ
Is that music?
โอ้ใครเปิดเพลงบรรเลงเนี่ย ฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แกจะไปหามันเหรอเพื่อนฮะแกจะไปหามันเหรอ ผมลืมบอกนะครับผมในเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแมนเดล่านั่นเองซึ่งเอาละถ้าใครยังไม่ได้ดูแมนเดล่าตอนเก่านะครับผมไปดูได้เลยนะครับผมตรงนี้ ไปดูได้เลยครับผมแมนเดล่า เอาเดี๋ยวเอาเวทปอเอาโบเดเวทรถโตเอาโบ ไอ้เหี้ยเสียงมันมาจากข้างในนั้นน่ะเหรอ อะเอะอะเอะอะเอะ อะ เอะ ใครไปมาเปิดเพลงอ่ะ ฮะ ฮะ มันจะมีตัวอะไรกันแน่วะเดี๋ยวกูเล่นไป7 นาทีแล้วยังไม่เจอตัวเหี้ยอะไรเลยอ่ะมีแต่บรรยากาศที่บิ้วมาเรื่อยๆเลยครับผมหนักข้อขึ้นเรื่อยๆสถานที่ที่หนักข้อขึ้นเรื่อยๆเกมกดดันจัด ไอ้เหี้ยมึงยังจะลงอีกเหรอ มึงจะลงไป ขุมนรก18แล้วนะไอ้เวร ร้องทำไม ร้องหาป้าแกสิ เจสสิก้าเธอหลงทางใช่ไหมกลับมาหาฉันสิเจสสิก้า เจสสิก้า เจสสิก้า หุยมันร้องได้เรื่องว่ะ ไอ้สัตว์เจสสิก้าในนี้มันมืดเว้ย
Who the
คุณพบฆาตกร คุณชนะ นี่คือพบฆาตกรกูชนะเหรอ Oh my god
I'm just a girl for miles around, and not one like me can be found.
หุย
I've got a smile.
อ้าว อ้าว ผมไม่สามารถสรุปได้นะครับผมว่าเรื่องในเกมนี้เป็นอะไรกันแน่แต่ว่าซึ่ง เกมเนี้ย ผี jump scare แล้วไม่ค่อยมีแต่บรรยากาศมันดีสุดๆเอาละครับดูมาถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและอยากเพื่อนดูด้วยกดแชร์ครับของสำหรับวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้วเกมที่บรรยากาศทำได้ดีมากนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม subscribe เอาเดี๋ยวเอาเวทปอเอาโวเดเวทรถโต
ใช่ขอโทษนะที่ฉันทำแบบนั้นให้คุณน่ะ